บัดนี้สุขสวัสดิ์น้อมสาธุชนผู้ฟังเทศน์ โปรดสดับภาคเบื้องอีสานแหล่เทศนา มื้อนี้เบยเบิกฟ้าแจ่มแจ้งทะรังสีแสงสุรีลงฉายสาดผาโยมแย่งเบือน ภูมิไพ่ไตไอศูนย์สลับเมฆหมอกไม้แล้วลมตองกิ่งขะแนง เนียดเนียดน้อมน้วยนาสาขาว่าโยพัดยาเยือกเย็นยามเศร้า สกุณาเว้าดอกแซวเสียงจอยจอกจิบจับจ้าเจือบแจ้วสนแขวคัวสะแลง ผู้มาเรดล้อมเชยเกตบุปผาจังว่าวนเวียนแวะชัยช่อนช่อนเช่น กะจังว่ากุดกุดโตเกี่ยวเชยชมพฤกษชา ติปลุกลูกลาผ้าคนเคียขี่ฟอย ฝูงหมู่พุทธศาสตร์เชื่อสังโฆอุมบาทโปรดไพร่บ้านเหลืองอารามละพองใส พุทธบริษัทน้อมไทยท่านตั้งต่อตักบาตรไว้กะหวังสร้างส่วนพาลา จังว่าศาสนาตั้งเทียนค่ามันเทียงบ่เอ็นเอียงโซเซเสถียรมันอยู่เสมอนั่นละนาศรัทธาโยมเอ่ย